เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง OhmJr ZZ นะครับและวันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอ SAO Sword Art Online มุขควายจะเป็นยังไงไปดู
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
สวัสดีฉันชื่อคิริโตะ เฮ้คิริโตะเหรอแล้วนายล่ะชื่ออะไรเหรอชื่อของผมน่ะเหรอก็ยู ยูอะไรนะเอยู ยูอะไรเล่าก็รีบๆบอกมาสิอืมอ๋อ
You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to
ตลกไอ้สัตว์เฮ้อสรุปนายชื่อยูจิโอะสินะนายนี่มันดีแต่หึงจริงๆเลยอะดีแต่หึงอะไรวะนายอย่าได้ลองผวนมันเชียวนะยูจิโอะนี่ยูจิโอะนายพอจะมีวิธีจัดการกับเมียมั้งไหมคืออาสึนะแม่งต่อต้านกูมากเลยฉันละเจ็บใจจริงๆมีสิท่านนายเอาวิธีของฉันไปใช้แล้วก็บอกได้เลยว่าเมียต้องกราบเท้านี่นายกำลังจะบอกว่าให้ฉันไปซ้อมมวยเหรอ หึเปล่าบวชต่างหาก เฮ้ยนี่นี่ยูจิโอะวันนี้นะฉันเดินเข้าวัดสันเนี่ยหายเมื่อยเลยล่ะเฮ้ทำไมเหรอกูเจอครีมนวดอือหือเศร้าหนึ่งที เออเมื่อกี้นี้นายทำอะไรเหรอ
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
เน่ยูจิโอะหืม จริงอยู่ที่ขยันวันนี้สบายวันหน้านะยูจิโอะแต่ว่าถ้านายขี้เกียจตอนนี้เนี่ยมึงก็สบายตอนนี้แหละไอสัตว์โหคิริโตะเป็นคนคิดแบบนี้มึงแม่งโคตรมีประโยชน์ต่อสังคมเลยจริงๆ <laughs> วันนี้เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนเรากลับหมู่บ้านกันก่อนดีกว่านะเออก็ดีเหมือนกันนะ ฉันอยากจะกลับไปพักผ่อนสักหน่อยนะถ้างั้นก็ Are you ready? No I am boy กูหมายถึง lady พร้อมไม่ใช่ lady ผู้หญิงไอสัตว์ นั่นนายทำได้ยังไงน่ะ
กูพยายามมานานมันถึงเวลา ได้สิ่งที่กูต้องการ
ยูจิโอะนายฟังฉันนะตอนนี้ที่บ้านฉันน่ะน้ำท่วมนายก็ไปซื้อสีไม้สิหืมทำไมกูต้องซื้อสีไม้วะก็เพราะว่าสีไม้ระบายน้ำโอ้โหฟังแล้วเรือจอดเลยเฮ้ทำไมวะเข้าท่ายังไงล่ะหน้านี้เอาล่ะเข้าสู่ฉากแอคชั่นของเรื่อง เอาเพลงมา
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen
อาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดใส่ไปเต็มเต็มสุดอาวุธพร้อมสับ
เฮือคิริโตะโดนฟันตายจบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ SAO มุขควายนะครับ ก็อาจจะมีปฏิปต่อเนื้อเรื่องกันนะครับ แล้วก็เอาเพลง <laughs> หลาย ๆ เพลงที่ผมโหลดมานะครับ เอามายำรวมกันกับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณมุกต่างๆนะครับ ที่ผมเอามาจาก Twitter นะครับ ก็ขอบคุณมุกต่างๆ มากมายนะครับ ที่จะฮาหรือไม่ฮากันแล้วแต่คนดูแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมุกด้วย แล้วก็สำหรับใครที่อยากชมมุกควายอันไหนนะครับ หรือว่ามีมุกอันไหนน่าสนใจก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ หรือว่าอยากให้ผมทำมุกควายเรื่องไหน ก็เสนอมาได้นะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมนะครับผม ซับในด้วย